ก็ต้องสวัสดีทุกคนท่านด้วยนะฮะวันนี้กลับมาเจอกับพวกผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเองกับ map Liar Bar นะฮะ สำหรับเกมนี้ก็ทุกคนก็คงจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตากันมาเยอะแล้วนะฮะก็คือเป็นเกม Russian Roulette กับอันนั้นแหละฮะ อย่างเช่นตานี้ก็คือเราต้องวาง queen นะฮะ หนึ่งเลยคือเราต้องหลอกฝ่ายตรงข้ามว่าเราลงอะไรไป ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ลง queen เราอาจจะลง king ลงนู่นนี่นั่นนะฮะ ใช่เธอว่าเธอพอจะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
โอเคเพราะงั้นปะ ใบแรกก็ต้องลง queen ก่อนเลยดิมา อืมปะนี่ เชื่อไหม
เชื่อก็ได้ อืม
อืมพยักหน้า
อืม อืม
อืม
ลงยังไงอะ
แต่มันจะมีปุ่มอยู่อ่ะ โอเคเอ้ย
อ๋อ
liar ไม่เชื่อเอา liar
ไม่ใช่ ครับ
อ๋อไม่ทดสอบให้ทุกคนดู ไม่โดนหรอกนัดแรก นัดแรกพี่ไม่ตายหรอกนี่โอ้โห
อืม
ชิล มารอบที่สอง king ว้า รับการ์ดในมือพี่สวยด้วยไงประเด็นอะโอ้โห
อืม
อืม แล้วการ์ดพี่อย่างดีอะเธอ
เอ๊ะ
<laughs> เรียบร้อยหรือเปล่า นี่ยังรอดยังรอดอื้อหือ
คุณปีศาจหมู่
ตาเอ็ด
คุณโกหก
โกหกไม่เนียน
โกหกมันไม่ดีนะคะ
ตาเธอก่อนโอเคมา อืมเกมนี้เกมชิวๆเฮ้ย liar เอา <laughs> เอะไปหรือเปล่านัดนี้นัดเล็กๆเฮ้ย หนังโห หมูหนังเหนียว
ปีศาจหมู่
<laughs> อืม King Table โต๊ะแห่งคิง แต่ตานี้ใครมันจะโกหกได้ทุกตาจริงๆจริง อืมเชื่อไหมอืม เชื่อไหม
เชื่อ
อ่าอ่าเรียบร้อยผมผมรอดละ
ฮะ
<laughs> ก็ลงคิงอีกเลยดิมา
อืม โอเค
คิง อืม คุณคิดอะไรอยู่อะเธอ
One king.
อ้าวงี้ก็ liar
เอ๋
ลาก่อนครับทุกคน
ไม่นะ
ผมรอด
เอ๋
อ้าว
อืม
เธอรู้ไหมว่าเมื่อกี้พี่มีคิงแค่ใบใบเดียวอะ
นี่ไงหนูไม่เสี่ยงหนูให้พี่เสี่ยงเอา
ตานี้ตาอะไรอะตาควีน อืม ตาแรกก็ต้องลงใบจริงก่อน
โอ้
ใช่ ถ้าเราลงใบปลอมเลย อืมเราลงใบปลอมมาสองรอบแล้วเนาะอืมลงใบจริง
Queen.
เชื่อไหมว่าใบจริง เชื่อไหม
Liar.
เออเรียบร้อย
เออ
<laughs> สักนัด ได้จะไปเลยทำไงอ่ะเฮ้ยโอ้รอด
ไม่ไปไม่ไป
ละตาควีน รอบนี้ใครเริ่มอ่ะ อ๋อเธอ
ใช่ไหมคือหนูเป็นคนดีหนูไม่เคยโกหก
One.
อืม เชื่อดีไหมเนี่ย
เชื่อได้
อืม งั้นเจอพี่ นี่ เชื่อเปล่า เชื่อเปล่า สองใบเลยนะ อาจจะของปลอมนะ ของปลอมหรือเปล่า
Two queen.
หุย อื
อืม
ม
ยังไงนะ
อืม น่ากลัวจังเลยอะ อืม
ลองดูก็ได้นะ
อืม ไม่เสี่ยง
Queen.
นี่ โอ้โห เชื่อเปล่าว่าพี่มี
Liar.
อืม <laughs> เรียบร้อย อีกสักนัด
โอ้ my god
อื ม เจอ skill สับเอ้าเรียบร้อย อ้าวเธอ หมูหนังเหนียว
ปีศาจหมู
อู้ ใช้ได้นะเนี่ย ส skill
ไม่ยอมไม่ยอม
มาอีกสักตาดีกว่าทุกคนกำลังมันเลยอ่ะ
ไปเลยไปเลย
ป่ะ let's go The Cup มา ตานี้แหละ พี่จะไม่โกหกเลยสักรอบ เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ลองดู เอ้ยหมายถึงอ่า คอยดู
ไม่เชื่อ
ของเอส
ไม่เชื่อ
อ่ะจริงมาเนี่ยเดี๋ยวพี่แบบลงแบบ นี่ ตานี้พี่ลงปลอม
One ace.
ปลอมเลยจริงๆ ไม่มีเอดในมือพี่ไม่มีเอดสักใบ เชื่อไหม
หนูมีเอก
จริงๆเฮ้ยโอ้โห
One ace.
เนี่ยตานี้พี่พี่พี่ก็ลงปลอมเนี่ยเนี่ยนี่โชว์เลยโชว์
Three aces.
ไม่ เชื่อเปล่า
ได้เอาส
อื
ิ
ม
Two aces.
อ่าโอเคพี่เหลือใบสุดท้ายแล้วนะ อื
One
ม
ace. Liar.
งี้ก็ตายอ่ะดิ
<laughs>
เธอรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ไม่มีสักใบเลย
จริงไหม
จริง โอ้โห มีแค่โจ๊กเกอร์อะ
หนูมีใบเดียวแล้วหนูก็ลงไปแล้ว
ตาย โอเคเลยเฮ้ย แต่ตาเนี่ย พี่อ่ะตานี้พี่ลงใบปลอมเพราะพี่ก็ไม่มีแล้ว เนี่ยใบใบใบปลอมไม่เชื่อเปิดดูได้เลย
ได้งั้นหนูลงใบปลอม
อ่าโอ้โหสองอันเลยเหรอ อืม
เนี่ยคนดวงอย่างหนู
โอ้อ่ะลงใบปลอมด้วย
ลองดูก็ได้
นี่เชื่อเปล่า
Liar.
อ้าว <laughs> แล้วรอบนี้เชื่อไง โอ้โห
เชื่อ
เรียบร้อย
เชื่อ
<laughs> เอาไป ไปในนัดสอง
เอาคืน
ไปในนัดสองเลยเออ
อีอี
อันนี้จบเร็วมากอะทุกคน เกมค่อนข้างมันนะทุกคน อาจจะมี part สองนะ เอ้ย part เดียวก็พอ part สองเยอะเกิน
ถ้าผลตอบรับดี
ใช่ อืม เอส
เมื่อไหร่มันจะแจกให้หนูก่อนบ้างไม่ยุติธรรมเลย
ตอนนี้อ่ะอ้าวพี่พี่พี่เริ่มก่อนเหรอ
เนี่ย
ด้วยความเป็นหัวห้องไงหรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่แหละ
อ้าวแล้วตานี้พี่ดวงไง โอ้โห นี่ตาแรกก็ลงสองเลยโอ้โหไม่กลัวบอกเลยว่าไม่กลัว หึ
One ace.
น้อยๆค่อยๆไป
อ่าค่อยๆอ่ะพี่ค่อยๆด้วย
One ace.
ค่อยๆชิวๆเอา
Liar.
ไม่เชื่อ
<laughs> โอ้โหแล้วไปเลยไหมนัดแรกยังเธอแล้วเมื่อกี้มือมือพี่อย่างอย่างดีอ่ะ <laughs> เธอแต่ไม่เชื่อหรอพี่ลงหนึ่งใบเฉย <laughs> จบแล้ว ใคร ใครเริ่ม
เป็น
<laughs> อุ้ยตานี้ก็ดีอีกแล้ว บอกเลยตาตานี้พี่จะลงสามใบ
นี่
อืมขอลองเรียกบ้างดีเอา <laughs> โอ้โหเรียบร้อย อืมนัดเล็กๆอืมอย่างรอดอย่างรอด
เป็นคนบริสุทธิ์ค่ะ
<laughs> จัดไปเลยเธอ ชึบชึบชึบ ตานี้ตาอะไรอ่ะ คิง ตานี้พี่ลงน้อยๆก่อนดีกว่าลงสักใบหนึ่งก่อน <laughs> ไม่เสี่ยงแล้ว
ซะงั้น
อืม ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง <laughs> ไม่การ การเอา
นี่
ผมอ่อนให้อ่าแฟนผมได้เฉยทุกคนเชื่อผมจริงๆโอ้โห
อื
ผมอะสายแบบสายอ่อนให้จริงๆถ้าผมไม่อ่อนให้ผมชนะแล้วโอ้โห
ม
One king.
อืม อืมแล้วเธอก็แพ้ไง <laughs> แล้วเธอก็แพ้พี่ไงเรียบร้อย
Liar.
บังคับไหลเออ <laughs> เรียบร้อย นัด
เฮ้ย
นัดเล็กๆไหม นัดเล็กๆเฮ้ย รอดได้ไงอ่ะ
อืม สูสี
อืม ปาโท โอ้โหย
โอ้
ไพ่ดีขนาดนี้ลงทีละใบดีกว่า ให้ตายใจ
หนูก็ไพ่ดี
เชื่อ
Three
นี
โอ้้ยสามอันขนาดนี้ถ้าคอผมโดนชัวร์ทุกคน ผมรู้เลย แต่ผมรู้ว่าทุกคนอยากมีคอนเทนต์ใช่ปะผมรู้ว่าทุกคนอยากให้ผมกดคอเพราะงั้นก็ปะ
Liar.
ไลเอออืม <laughs> เรียบร้อย <laughs> บายบายครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยรอดรอดรอด
เอ้ย รอดได้ไงอ่ะ ไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรม
นี่ไง ตาที่แล้วเจอเก็บพี่สองนัดตานี้สี่นัด <laughs> ไม่รู้แต่ตามเมื่อกี้ก็คือแบบโอ้โห
One queen.
อืม ชิว
ชิว
ๆชิวๆทีละใบทีละใบสองใบ
Three queen.
โอ้ย
ๆอื้อหือ
อืมทุกคนอยากให้ผมกด
คิดยังไง
ทุกคนอยากให้ผมกดคอใช่ไหมแต่ดูนี่นะ ไม่คอครับผม
Queen.
อืม น่าขับอย่างนี้แสดงว่าลงของของจริงมา
ไม่รู้สินะ
อืมต่อไปก็คือไม่เหลือของของจริงในมือแล้วอืมจังหวะนี้ก็
Queen.
บ้า
อ้าว ลายเออ
เมื่อกี้ของปลอมค่ะ
เอาเรียบร้อยไปบ่ายครับทุกคนเจอกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมดวงดีอ่ะไม่เข้าใจเลย
โอ้โหอยู่อยู่อยู่ก็หนังเหนียว
เข้าวัดไหนคะอยากทราบ
<laughs> นั่นน่ะสิ โอ้ย โอ้โห ไม่ไม่รู้ว่าจังหวะนี้มีก็ลงเลยมา
อืม
ชิว บอกเลยว่าตอนนี้พี่ชิว
One ace.
ได้
อืมทุกคนอยากเห็นผมคอไหม <laughs> ไม่รู้แต่ผมแต่ผมหมดละนี่ใบปลอมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เชื่อคอดูได้ อืม <laughs> จับขาหลอกไงเธอ มานัดเล็กๆไหม นัด
ไม่มองไม่มอง
โอ้โห
เอ้ ยยังไม่ได้
ยังยังรอดยังรอด
ผมยังอยู่
<laughs> มาต่อไปควีน ตาใครเริ่มเธอเธอเริ่มก่อนโอเค
ว้าว
มาเธอลงปั๊บพี่คอเลย
ขนาดนั้นเลย
ใช่ ไม่เชื่อลองลงดูพี่คอเลย
Three queen.
เฮ้ย โอ้โหอย่างงี้ก็
Love.
คอเลยดิ นี่
ไม่มีเลยสักใบ
อ้าวใช่เหรอเธอ
ใช่
ดวงโอ้ยยังยังรอดยังรอด
พาคุ้มครอง
<laughs> ตาควีนอีกแล้ว โอ้โหแล้วในมืออย่างสวยอ่ะ
ว้า
อืม เชื่อเปล่าอืมเชื่อเปล่า
ถ้าบอกไม่เชื่อ
<laughs> ก็ลองคอดูเธอลองลองคอดู เชื่อเปล่า มองหน้า <laughs> มองหน้า
แล้วเธอเชื่อเปล่า
โอ้โห สามใบ
เธอเชื่อหรือเปล่า
อืม อืม อืม
อืม
อืมอ่ะแล้วเธอเชื่อหรือเปล่าอืม
ดวงดีแล้ว
เชื่อเปล่า ใบเนี้ย
แล้วเธอเชื่อเขาหรือเปล่า
อืมแย่ละ
Two queen.
โห้ยของจริงหรือเปล่าเนี่ย อ่า นัดเล็ก
<laughs> หรือว่านัดนี้เดี๋ยวโดน เฮ้ย
ๆเอ้ยโอ้โหยอ้าวเราเท่ากันแล้วเธอหรือเปล่า
หรือเปล่า
อืมโอกาสห้าสิบ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอ้ยเออห้าสิบห้าสิบก็ถูกแล้ว โอ้โหพี่แล้วในมือพี่อย่างสวยอะเธอ
One king.
ไป
อืม แค่หนึ่งเองเหรอ นี่เจอพี่ลงสัก อ่ะหนึ่งเท่ากันนั่นแหละ
King.
มอง มองหน้า มองหน้า อืมกำลังกำลังเลือกกำลังเลือกกำลังเลือกอย่างนี้ก็ อืม ผมรู้ทุกคนอยากเห็นผมคอ ใช่ เพราะงั้นผมจะ
Liar.
คอครับผม อืมขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ใจเย็นๆเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห โอ้ย
ทำบุญวันไหนคะ ขอทราบที ของดีเกินไปแล้ว
อืม นั่นน่ะสินะ พอดีพี่มีของอะเธอ
อืม
อืม นี่ ตานี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนี่ยเชื่อเธอเชื่อเชื่อพี่หรือเปล่าเนี่ย
Three kings.
อืม เชื่อเปล่า
ได้แล้วเธอเชื่อเขาปะ
เชื่อเปล่าเนี่ย
Three kings.
โอ้โหยอืม อืม
อืม
Liar.
ไลเออเออขอจบรายการในเรื่องนี้ครับทุกคน บ๊ายบาย ปัง
ปังอีอี
โอ้โห เกมนี้ค่อนข้างจะดูเดือดนะฮะ อืม จบไปด้วยสกอร์ โอ้โห
ภูมิใจจุง
สองหนึ่ง
อีอี
โอเค ผมเกมนี้ไอ้คลิปนี้ก็ค่อนข้างนานนะทุกคน เพราะงั้นก็ ก็ต้องจบไปแล้วนะสำหรับเกมนี้กับ map Liar Bar ใน Roblox นะครับผมนะสำหรับใครที่เข้าดูผมต้องขอขอบคุณขอบใจขอพระไทย thank you นะที่นี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบก็แชร์ให้ด้วยนะฮะ เราจะไปถึงห้าเอ้ย เราจะไปถึง หนึ่งพัน sub ไปด้วยกันนะผมนะ ผ่าน ห้าร้อย มาแล้วผมลืมผมขอโทษ <laughs> โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็บ๊ายบายครับ เจอกันจ้า
บ๊ายบายจ้าปีศาจหมู
<laughs>